โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Packing Game นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง เฮ้ยนกมันเป็นอะไรวะ นี่เราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง แมปนะครับ แผนที่นะครับ โดยที่ตอนแรกเราเกิดมาจะยังไม่มีแผนที่นะครับสำหรับใครที่ กำลังหาแผนที่อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวพาไปเอาแผนที่เลยดีกว่านะครับผม โอเค อย่างแรกเราเกิดมาก็ตามที่บอกไว้เนาะ สำหรับใครที่กำลังหาอุปกรณ์นะครับ ปลดล็อกนะครับในการทำที่ตากเนื้อนะครับ จะเป็นแคมป์แบบนี้นะครับพิกัดอยู่ที่ 46 26 นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะถ้าเราเจอเห็นไหมครับ มันจะเจอที่ตากแห้ง แล้วก็จะเจอเป็น ของแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังจะมีกล้วย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะมาสร้างฐาน หรือมาสร้างที่พักนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะจุดนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปที่ถัดไปเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่กำลังหาแผนที่นะครับผมก็แผนที่อันแรกจะอยู่บ้านโคเคนนะฮะ ก็พิกัดอยู่ที่ 50 27 นะครับเป็นแผนที่แรกเลยนะครับ แผนที่สำหรับใช้แผนที่แรกแล้วก็นะจุดนี้นะครับเราจะเจอหม้อนะครับ เจอหม้อ เจอช้อน เจอตะแกรงตะแกรงตรงนี้เราก็จะได้รับการปลดล็อกนะครับในการทำตะแกรงย่างนะครับผม ส่วนแผนที่จะวางตรงนี้นะตรงเก้าอี้ก็เก็บมาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดินมาด้านขวาอีกนิดนึงเราจะเจอ ที่กรองน้ำนะครับผมณจุดนี้นะฮะ ก็ ในส่วนก็ในเรื่องของที่ดักสัตว์นะครับ เราจะเดินมาตรงนี้สักนิดนึงนะครับ จะอยู่ประมาณแถวๆช่วงตรงนี้แหละ นะเราค่อยๆเดินนะครับ จะอยู่แถวๆตรงนี้นะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่แถวๆนี้นะครับ มันจะเป็นที่ดักสัตว์นะ ปุ๊ยงูโอเค ไม่มีปัญหา นี่ฮะ จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับอ๋อได้รับการปลดล็อกเนี่ยสองที่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปจุดที่ถัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ปลดล็อก อีกที่หนึ่งนะครับ โอเค เราก็มาถึงนะครับ เป็นท่าเรือนะครับ ตรงนี้จะปลดล็อกเกี่ยวกับกระบอกไม้ไผ่ที่กองน้ำนะครับ ตรงนี้ ลองหาดีๆ มันจะมีมาเชเต้ขวานนี่ฮะ เห็นไหมครับ ขวานนะครับผม แล้วก็มาเชเต้ อันนี้ขวานขึ้นสนิม มันจะแล้วแต่ drop นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บ นะฮะ แล้วก็จะมีตรงข้างล่างนี่ครับ ปลดล็อกที่กองน้ำแบบ กระบอกไม้ไผ่นะครับผม เราลองเดินมาตรงนี้นะครับ เราจะเจอ หอกสีงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันต่อเลยนะครับ โอเค หลังจากที่ผ่านท่าเรือจากตรงนู้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเดินข้ามฝั่งมาก็จะเจอเป็น แคมป์นะครับ เราจะต้องมาปลดล็อกกองไฟกองใหญ่นี่นะครับ ก็จะมีทำกองไฟแบบ ไอ้นี่ได้เห็นไหมครับ ก็จะมีหินวางทำกองไฟใหญ่ได้นะครับผม แล้วก็จะมีที่ตากแห้งธรรมดาที่เราปลดตั้งแต่แรก แล้วก็ที่ตากแห้งไม้เนาะ แล้วส่วนตรงนี้มันจะเป็นที่ลมควันครับ นี่นะโอเค แล้วเราก็จะปลดล็อกคบเพลิงแบบ เขาเรียกว่าเป็นคบเพลิงแบบ ใช้ยางไม้ด้วยนะครับ มันจะทำให้อยู่ได้นานขึ้นนะครับผม ในส่วนของ จุดใกล้ๆกับตรงนี้มันจะมี ถ้ำนะครับสำหรับ เข้าไปปลดล็อกเตียงนอน นี่ฮะเตียงนอน ยกสูงนะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับผม เราเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆปุ๊บเราเจอตรงนี้นะครับ พอเราเจอเสร็จปุ๊บให้เราเลี้ยวขวาครับ เราจะเจอเลย นี่ครับเป็นเพิงไม้นะครับที่สามารถสร้างที่นอนข้างบนได้นะครับผม โอเค แล้วก็มีอาหารกระป๋องให้เราเก็บนะครับผม ก็เข้ามาปลด ตอนนี้เรามีเพิงกลางไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น จุดเก็บ จุดปลดล็อกอีกที่หนึ่งนะครับ จุดเก็บฮุกนะครับ จุดเก็บฮุก นะอันแรกที่เราเอาไปใช้แบบยิงฮุกขว้างฮุกขึ้นไปเพื่อที่จะ ขึ้นไปยังหน้าผาสูงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันต่อ ก่อนที่เราจะไปเก็บฮุกนะครับ เราจะเจอหมู่บ้านคนป่านะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะปลดล็อกที่วาง อาวุธได้นะครับ ข้างหน้าพิกัดก็อยู่ที่ 47 17 นะครับผม แต่ช่วงนี้คนป่ามันบั๊กนะ เท่าที่ผมทราบมามันบั๊กนะครับ วันนี้เราโชคดีนะครับ ตรงนี้เป็นที่วางอาวุธใหม่ มันเป็นที่วางอาวุธนะครับ เอาไว้ใช้วางอาวุธนะครับผม โอเค เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แคมป์นี้ ยังไม่ค่อยเจออะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันต่อเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมมาใกล้ถึงที่เราจะเก็บฮุกกันแล้วนะครับ ลองดู มันจะเป็นเหมือนร่องน้ำนะครับผม ต้องพยายามหาดูดีๆ หรือเดินตามทางก็ได้ครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ตรงนั้นไงฮะ จะเป็นจุดที่รถคว่ำนะครับผม และตรงด้านตรงของรถคว่ำเนี่ยจะมี ฮุกให้เราเก็บนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอาหารเล็กน้อยให้เราเก็บนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตะขอเกี่ยวนะครับผม แล้วก็จะมีกระติกน้ำ แล้วก็มี painkiller นะครับผม สำหรับใครที่ หาตะขอเกี่ยวสำหรับ ขึ้นหน้าผานะครับ ก็พิกัดอยู่ที่ 47 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปที่กันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงพิกัดนี้นะครับ เราก็จะเจอหมู่บ้านคนป่าอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องมาปลดพิกัด 37 19 นะครับ จะมีปลดล็อก รู้สึกปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อ๋อโอเค ตรงนี้นะครับ เป็นที่รมควันฉบับแบบยกสูงนะครับ แล้วก็ต้องมีอะไรอีกแน่นอน แถวๆนี้ ให้เราปลดนะครับ ที่รมควันแบบยกสูง โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะแถวนี้ ผมพยายามเดินดูให้ทั่วนะครับเพราะว่ามันจะได้ปลดล็อกโอเคเดี๋ยวเราไปพิกัดถัดไปเลยนะเดี๋ยว ตรงนี้ มีอะไรเอ่ยไม่มีเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปพิกัดถัดไปเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานข้ามไปที่จะไปเอาแผนที่ฉบับที่2นะครับเป็น สนามบินนะครับที่เราจะไปนะครับเราต้องทำการซ่อมสะพานอันนี้ก่อนนะครับโดย ใช้ไม้ทั้งหมด4อันไม้ไผ่นะครับแล้วก็ต่อยาวไปเรื่อยๆ โอเค นี่ฮะพอเรามาถึงตรงพิกัด35 24นะครับผมเราจะเจอ เป็นเหมือนบ้านกลางน้ำนะครับแถวนี้จะมีจระเข้นะเขาเรียกว่าบึงจระเข้นะครับผมก็ระวังจระเข้นิดนึงนะครับผมตรงนี้จะมี ของปลดให้เรานะครับเช่น เบ็ดนะครับผมซึ่ง ตรงนี้จะมี ที่ดักกุ้งนะครับที่ดักกุ้งแล้วก็ ตรงนี้จะมีเบ็ด จะอยู่แถวแถว สักครู่นะครับเบ็ดจะอยู่แถวๆนี้แหละ ตรงนี้ฮะเบ็ดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเบ็ดตกปลานะฮะ แล้วก็มีของให้เราเก็บนะครับผมตรงนี้จะเป็นงูอนาคอนดา เป็นเหมือน object ไว้เฉยโอเคเดี๋ยวเราจะไป สนามบินกันเลยไปเอาแผนที่ที่2นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินกันแล้วนะครับแผนจะอยู่ที่พิกัด30 23นะครับผม เท่าที่เขาแจ้งมานะครับมันจะมี เหมือน พิกัด29 20 29 22นะครับจะอยู่ ในบ้านนะครับในบ้านของ สนามบินนะครับผมโอเค พิกัดจะอยู่ข้างในนะ ไม่ใช่พิกัดแผนที่นะครับ ตอนนี้แผลผมติดเชื้อแล้ว ตรงนี้แผลติดเชื้อแล้วนะครับ นี่ก็จะมีเตียงให้เราพักตรงนี้จะมีเชล generator มีไฟให้ โอเคผมทำการหาแผนที่ก่อน แผนที่อยู่ตรงไหนนะ แผนที่จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ รู้สึกว่าจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง หลังนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ปีนเขานะครับเราต้องใช้นะครับผมก็เก็บมานะครับ แล้วก็แผนที่จะอยู่ แถวๆนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดแผนที่จะอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมมีแผนที่อันเดียวอยู่แผนที่แรก นี่มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงเก้าอี้หรืออยู่ตรงโต๊ะนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ เหมือนจะอยู่แถวๆนี้แหละนะแผนที่อ่ะ เดี๋ยว ผมหาไม่เจอเอางานเข้า ละ29 22 นี่ครับอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อนี่ไงครับแผนที่อยู่ตรงนี้ นี่ครับนี่คือแผนที่นะฮะโอเค แล้วก็จะมีเดี๋ยวเราจะไปจุดที่3กันต่อเลยนะครับสำหรับไปเอาแผนที่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่เราสามารถมาสร้างบ้านอยู่ได้นะครับแต่มันข้อเสียคือมันไม่มีโคลนนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงโอเค เดี๋ยวเราไปที่ถัดไปเลยครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเราดำน้ำขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอเป็นเหมือนน้ำตกนะครับผมก็ให้เรา ค่อยๆไต่น้ำตกลงไปข้างล่างนะครับโอเคโดยการเดินมาด้านซ้าย นะครับแล้วก็ค่อยๆลงไป นี่ เพราะเราจะต้องลงไปด้านล่างนะเนื่องจากว่าอีกแมปหนึ่งเนี่ยมันต้องไปเอาข้างล่างนะครับผม นี่ฮะ เดินลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ ลูดลงไป โอเคลงมาด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พยายามมองหา จะมีเหมือนถ้ำ ตรงนี้นะครับค่อยๆเดินลงไปนะครับผม ตรงนี้จะเป็นพิกัดตรงปลายรันเวย์ที่เรามาเมื่อกี้นะครับ เป็นปลายพิกัดตรงปลายรันเวย์ที่ลงมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ลงมาปุ๊บเราจะเจอถ้ำ ประมาณซ้ายมือหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะมีถ้ำอยู่นะครับแถวๆนี้แหละ เพราะว่าผมลองหาดูแล้วมันยังไม่เจอถ้ำนะครับ เหมือนจะมีถ้ำอ๋อถ้ำที่เราออกมานั่นแหละ โอเค เราจะเดินทาง เรียบชายฝั่งไปต่อมันจะเป็นป่าโกงกางนะครับคือ เราจะต้องว่ายน้ำไปบางจุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน อีกที่หนึ่งดีกว่านะครับผมณจุดนี้นะครับถ้าเราว่ายน้ำมาเรื่อยๆนะครับตรงพิกัด 23 33 จะเป็น เป็นเหมือนซากปรักหักพังนะครับของชนเผ่านะครับผม ให้เราหันไปทางทิศเวสนะครับ น่าจะใช่นะทิศเวส ทิศเซาใช่เซาครับเราต้องไปเซาอีทไปเซาเวสนะครับแล้วก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน พอเราเดินมาตรงนี้นะครับก็จะเจอเป็นเต็นท์นักวิจัยนะครับในเนื้อเรื่องนะครับมันจะเข้าได้นะ แต่นี่คือเราเข้าไม่ได้นะครับผม ตรงนี้รู้สึก พิกัด 33 จะเดินเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะเจอ ตรงนี้เข้าได้ใช่เข้าได้นะครับ โอเค มันจะมีปืนยิงฮุกที่เราไม่มีนะครับ คือเราต้องหา ตอนนี้ของเพียบเลย ตรงนี้ก็เหมาะแก่การมา ทำนี่ครับแผนที่เจอเรียบร้อยแล้วครับปึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ผมกำลังหาว่าปืนยิงฮุกอะมันไปเอาตรงไหน เพราะว่าผมยังหาอยู่นะปืนยิงฮุกมันยังหาไม่เจอนะครับ โอเค ออกมาด้านนอกแล้ว กระป๋องเปล่า นี่ฮะตรงนี้เราเข้าไม่ได้นะครับ เหมือนเราจะเข้าไม่ได้นะ แค่นี้เราก็หาแผนที่อยู่3อันครบนะครับผมเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ เราก็หาครบแล้วนะครับสำหรับ3อันตอนนี้เราอยู่ที่พิกัด 26 34 นะคุณผู้ชมครับ 26 34 ครับเราถึงจะได้แผนที่ครบ3อันนะฮะ นี่แผนที่ที่1ที่เราเก็บนะครับอันนี้แผนที่ที่3นะครับผม แล้วก็แผนที่สุดท้ายนะฮะ ผมยังไม่ได้ไปในส่วนของพิกัด H นะครับซึ่งมันเป็นเต็นท์ตอนแรกที่เรา มานะต้องเลียบ ตรงนี้ไปก่อนนะมันจะมีทางไป โอเคผมจะค่อยๆไปนะครับผม แล้วก็เข้าตรง ซอกนี้หรือเปล่าไม่ใช่ นะตรงมันจะไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมพยายามหาโอเคเดี๋ยวผมถ้าผมไปได้เดี๋ยวผมจะบอกทางไปนะครับผมโอเคในส่วนของ 28 34 นะครับผม อันนี้จะเป็นเต็นท์ในเรื่องของด้าน story นะครับเนื้อเรื่องนะครับที่มีเต็นท์ตรงนี้นะครับผม แต่ตอนนี้คือมันไม่มีแล้วนะครับถามว่ามันเหมาะไหมแก่การ ทำ ไอ้นี่ผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้ ทำให้เราอยู่รอดนะครับณตรงนี้นะครับผม ซึ่งตอนแรกที่มีอามา ไอ้นี่นะครับมากับเรานะครับผมแล้วก็เดินมาทางนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของทาง Developer ยังคงไม่เปิดนะให้เราไปแผนที่ที่มี story นะครับผม เรามีบางจุดที่เรายังเข้าไม่ได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับแผนที่3ที่ครบแล้วนะครับ แต่ยังในเรื่องนี้ครับตรงนี้นะครับที่มีอามาจอดรถอยู่นะครับผมโอเค เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สงสัยอะไรนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็ ฝากติดตามรับชมกด Subscribe ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม